สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่วงลองของนะคะจะเป็นรายการโดยนะคะสิแจกเก่งนะคะยังไม่ถึงช่วงสำหรับช่วงนี้เราจะมาลองของกันนะกับงานเชื่อมต้องขอบคุณนะคะช่วง CHE Chawn Ch̀ang รู้ยังที่นี่ช่างเขาเดินกันค่ะวันนี้นะคะเกี่ยวกับงานเชื่อมหลายๆท่านเลยที่กำลังคิดว่าจะเลือกซื้อนะคะเลือกใช้นะคะเครื่องเชื่อมดีๆสักเครื่องหนึ่งคุณจะมีวิธีการพิจารณาเลือกซื้อเครื่องเชื่อมยังไงก็ได้ฟังท่านผอ.ไปแล้วนะคะแล้ววันนี้เราจะมาถึงช่วงลองของกันค่ะสิก็อยู่กับบูธ LONGWELL และวันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำโปรจาก LONGWELL เดี๋ยวไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตัวแทนจากบริษัท LONGWELL นะครับ มาแนะนำการใช้งานและเราจะมาลองของกันนะครับ วันนี้ว่า LONGWELL จะอึดจะทนและเชื่อมดีขนาดไหนครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเป็นเครื่องเชื่อมรุ่นไหนกันบ้างคะ
อ่ามีทั้งหลักๆนะครับ แต่มีหลายๆกว่านั้น
ค่ะ
แต่หลักๆคือสี่รุ่นครับ
ค่ะ เป็น รุ่นที่
ติ๊กเอ็ม เอครับ
ค่ะ
แล้วก็คัตพลาสมานะครับ
อ่าฮะค่ะ
เอ็ม เอ เชื่อมทูบนะครับ แล้วก็เชื่อม
ค่ะ
ซี โอ ทู และเชื่อม มิกแม็ก
อ่า
ครับผม
ค่ะและสำหรับแต่ละตัวเขานะคะมีเอ่อความพิเศษแตกต่างกันยังไงคะ
อ่า ตัวแรกเลยครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องเชื่อมอ่าติ๊ก สองหนึ่งห้า ทีเอ
ค่ะ
ซี ดี ซี นะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงมีคำว่า เอ ซี ดี ซี ก็คือสามารถเรียกกระแสได้สองกระแส
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระแส ดี ซี หรือ เอ ซี ครับผม
ค่ะ
กระแส ดี ซี ก็คือเชื่อมเหล็กสเตนเลสอ่าทั่วไปครับผม ถ้าเปลี่ยนเป็น เอ ซี ก็จะเป็นเชื่อมอลูมิเนียมเข้ามาเพิ่มนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
และยังไม่พอนะครับของเรายังมีฟังก์ชันเพาอ่า
อ่าฮะ
ความถี่ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามร้อย เฮิรตซ์อ่า
ค่ะ
สามารถปรับความเร็วได้ หนึ่งสองหนึ่งสอง
ค่ะ
นะครับผม
โอเคค่ะ
แล้วก็ยังมีเพาสอง มีให้สองจังหวะ การหน่วง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพาเร็วเพาช้า เรามีให้เลย
อืม
คุณลูกค้าไม่ต้องมาปรับ หน่วง อ่า มันมีฟังก์ชันให้ได้สองครับผม
ค่ะ และสำหรับเครื่องนี้นะคะใช้ เชื่อมอะไรได้บ้างคะ
cover หมดเลยครับ
ค่ะ
เหล็กสเตนเลส ทองเหลือง ทองแดง อลูมิเนียม
อืม ค่ะ
ครับผม ได้หมด
ค่ะ
อ่า
ก็ได้ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยนะคะ
ครับ ใช่ อ่า เหมือนตัวนี้เป็นอลูมิเนียมชิ้นงานที่เครื่องนี้เชื่อมืไว้นะครับ
อ ม อันนี้คือจากเครื่องนี้เลยหรือเปล่าคะ
อ่าหลักๆ ครับ จากเครื่องนี้ครับ อ่าเบื้องต้น
อ๋อนะคะเดี๋ยว
อันนี้คืออลูมิเนียม
อ่าเดี๋ยวเราไปลองของกันนะคะและนะคะสำหรับตัวที่สองค่ะ
ครับ ครับ เป็นเครื่องตัดพลาสมานะครับผม เป็นคัตห้าสิบและคัตเจ็ดสิบ
ค่ะมันต่างกันยังไงคะระหว่างห้าสิบกับเจ็ดสิบ
อ่า จะเป็น แรงดันนะครับ กระแสที่ใช้ตัดชิ้นงาน ของเราไม่ได้มีแค่เจ็ดสิบนะครับ
อืม
มีอย่างคัตห้าสิบนี่นะครับ
ค่ะ
ตัด
ค่ะ
ขาดตัดความหนาได้ถึงสิบห้ามิลเลยนะครับ
อือหือค่ะ
อ่าฮะ และคัตเจ็ดสิบตัดได้ถึงยี่สิบห้าเลย
อันนี้ตัดงานอะไรได้บ้างคะ
ครับ เหล็กสเตนเลส
ค่ะ
ทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมได้หมดเช่นกันครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ความหนาจะ soft ตามวัสดุโลหะนั้นๆครับผมและความพิเศษของเขาคือเป็นระบบ
อาจจะ อ่า ค่ะ
auto pilot arc
เป็นยังไงคะสำหรับเรา
กระแสเริ่มต้นเลยคือมีมีมีกระแสออกมาเลยเราไม่ต้องไปขัดสีไม่ต้องไปขัดสนิมครับตัวนี้
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ
อ่ากระแสเริ่มต้นถ้ามีเปลวมาแล้วมันจะเผาตรงนั้นไม่ว่าสนิมหรือสีนะครับ
อืม ไอตัวเนี้ยที่แบบว่าสายซิ่งแต่งซิ่งเขาเอาไปออกแบบเป็นสีๆอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ตัวนี้จะงานตัด
งานตัด
ถ้าออกจะเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมหรือว่าไดสีเชื่อมสเตนเลสอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับจะเป็นเกล็ดไข่ปลาอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมที่สายแต่งซิ่งเขาชอบทำกัน
ครับใช่ใช่
อ๋อก็คือจะเป็นเครื่องตัวนี้ที่สามารถทำได้
ครับที่เขาเอาไปเชื่อมท่อไอเสีย
อ่าฮะ
พวกค้ำ G ค้ำ K อะไรพวกเนี้ยอ่าตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ
เหมาะกับพวกอ่างานซ่อมซ่อมอู่อู่นะครับ
ค่ะ
เชื่อม header
ค่ะ
เชื่อมท่ออินเตอร์อย่างเงี้ยโอเคเลยครับผม
อ่าค่ะ
อู่จะขายดีในกลุ่ม
พวกอ่า
อู่รถแต่งแต่งรถครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่ะ กลับมานะคะที่
อ่าตัวนี้
ไปแล้วที่คัสห้าศูนย์คัสเจ็ดศูนย์นะคะมานะคะ
ผ่านแล้ว อ่า
ตัวที่สี่ค่ะ
เอ็ม เอ็ม เอ สองหนึ่งห้า เอช ดี พี อี Micro Controller ครับผมตัวนี้จะมีฟังก์ชันหลักๆนะครับผมมี Current มี Hot Start มี Arc Force
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ่าฮะ
ตัวนี้ดีที่ว่ามี Hot Start ก็คือเวลาเราเชื่อมลวด L ลวดแข็งๆเนี่ยเหล็กเหล็กเหนียวเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเครื่องเชื่อมทั่วไปมันจะชอบลวดเชื่อมจะชอบติดชิ้นงาน
อ่าฮะ
ในกรณีที่ไม่อบหรือว่าอบแล้วก็ยังติดอยู่อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฟังก์ชัน Hot Start เนี่ยจากกระแสแรกนี้จะปล่อยแรงก่อนเลย
อ่า
เพื่อ ป้องกันการลวดติดชิ้นงาน
อ๋อ
ในการเริ่มต้นอาร์คนั้นๆ
ค่ะ
ครับผม
แล้วรุ่นนี้เชื่อมกล้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ไม่ได้
นึกว่าเชื่อมกล้วยได้ อ๋อ ไม่ได้นะ โอเค
<laughs> เชื่อมได้แต่เหล็กครับผม <laughs> ครับ
นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ รุ่นต่อไปค่ะ
รุ่นเป็นเครื่องเชื่อม มิก สองเจ็ดศูนย์ Max นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อม
อ่า
ซี โอ ทู
ค่ะ
ใช้ในงานอุตสาหกรรมงาน heavy ครับงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆครับผมตัวนี้จะเป็น
อืมใช้งานหนักเลยตัวนี้
feed แยกอขออนุญาตแนะนำครับนิดนึงออกแบบมาเพื่อวางถังใส่ด้านหลังสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับและ
ค่ะ
feed ตัวนี้เราสามารถยกแยกย้ายได้อ่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะงานด้านบนเราก็เชื่อมได้
ก็คืองานในที่สูงก็สามารถหิ้วตัวนี้ไปได้นะคะ
ใช่ และถ้าลูกค้าไม่ยังไม่พอสูงไม่พอสามารถไปเข้าสายใหม่ได้หรือว่าทาง
ค่ะ
LONGWELL เรามีสายขายให้ได้ครับมีมีจำหน่ายครับมีจำหน่ายไม่ต้องห่วงว่าซื้อไปแล้วต้อง
อ๋อ อ่าฮะ
fix แค่นี้หรอมันไม่เหมาะอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ในส่วนของสายจากความยาวเท่าไหร่ก็ได้
LONGWELL ใช่ใช่ครับอ่า ใช่ครับสามารถสั่งเข้ามาได้ครับผม
อ่าค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายกันเลยทีเดียว
อ่า
นะคะ อ่า แล้ววันนี้คุณเน่งจะไปลองของตัวไหนกันคะ
งั้นเรา ใช่ครับนี่กันเลยพระเอกเลยอ่า
อ่า โอเค ตัวนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ฟีดแยกครับไม่ต้องห่วงเรายกแค่หัวมา
อ่า ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองของรุ่นนี้ชื่อว่า มิก สองเจ็ดศูนย์ Max นั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าของเขาจะเป็นยังไงนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปลองของกันก็อุปกรณ์
ครับ
safety ในงานเชื่อมอ่ะต้องใส่อะไรบ้างคะ
แน่นอน ครับหลักๆเลยคือ safety ตรงร่างกายเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอกแขนหรือว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ชุดคลุมอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันสะเก็ด
ค่ะ อันนี้คือเป็นแบบว่าพิเศษสำหรับป้องกันสะเก็ดไฟเลยนะคะ
อ่า อ่าครับผมแล้วก็สองถุงมือนะครับ ถุงมือพื้นฐานนะครับในถุงมือเลยพื้นฐาน
อันนี้คือใส่ถุงมืออะไรก็ได้ไหมหรือว่ามันต้องเป็นเฉพาะ
ไม่ไม่ต้อง ถุงมือหนังนะครับ
ถุงมือหนังนะคะ
หนึ่งทนความร้อนสองกันสแลกหรือว่าสะเก็ดเนี่ยที่จะ splatter เนี่ย
อื ม
มาโดนมันก็ไม่ไม่ทะลุไงครับอ่าฮะ
ค่ะ ถุงมือ
สายตา
สายตาอ่ะ
save สายตาครับผมนี่เลย
หน้ากากออโต้นั่นเองนะคะ
หน้ากาก ออโต้ครับหรือจะใส่หน้ากากธรรมดาเชื่อมก็ได้ครับ
อ่ะฮะ
ครับ
คือเป็นอุปกรณ์ป้องกันน่ะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากแบบไหนนะคะอ่าที่มันสามารถป้องกันสะเก็ดได้เนี่ยก็คือ
ครับ อ่าสามารถสกันสะเก็ดและกรองแสงได้
อ่านะคะ
ครับผม
โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อ่า ครับเราจะมาลองของกันครับ
โรเน่งจะลองเชื่อมอะไรก่อนคะตอนนี้
เชื่อมเหล็กครับ
เชื่อมเหล็กโอเคค่ะ
อ่าชิ้นงานหนาประมาณประมาณนะครับ
อ่ะฮะ
สามถึงสี่มิลครับผม
ค่ะ โอเค
มาดูกันเลย อ่า
อ่าลองของกันไปแล้วนะคะนะคะการเชื่อมเหล็กหนา
อ่า ครับ
สามถึงสี่ มิล
ครับผม
อ่านะคะเดี๋ยวเราจะไปลองตัวไหนกันต่อคะ
เป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ
อ่าเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะคะ
อ่าตัวงานเฮฟวี่นะครับอ่าตอนนี้ เราจะมาลองอยู่ที่ กระแสเจ็ดสิบแอมป์นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในลวดขนาด สองจุดหกนะครับผม
โอเคนะคะ
แล้วก็กระแส hot start อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวจะเชื่อมให้เห็นความแตกต่างว่ามี hot start กับไม่มี hot start จะเป็นยังไงนะครับอ่าเรามาลองของกันได้เลยครับ
อ่า แตกต่างกันยังไงเนาะอ่า โอเคไปค่ะ
ครับ อันนี้คือ hot start นะครับ hot start เปิดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า กล้องดูนะครับว่า วาร์ปแรกเนี่ยกระแสเริ่ม arc เนี่ยมันจะแรงแล้วก็ปรับมาเป็นกระแสเดิมที่เราตั้งไว้ นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่ากระแสเริ่ม arc เนี่ยมันจะ แรงแล้วก็กลับมากระแสเดิม
อืม ค่ะ
อ่านี่คือ ข้อดีของฟังก์ชัน Hot Start
อืม
นะครับผม
ค่ะ
อ่าทีนี้เราลากยาวได้เลยนะครับทีนี้
ค่ะ ก็ลากกันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับรอบนี้
ครับ
โอเคค่ะ ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า เราต้องมา
ต้องเคาะก่อนนะคะ
มาดูครับ อ่าครับผม
โห ถือว่า
ตามนี้ครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
ครับนิ่มครับเชื่อมนิ่มครับตัวนี้
อ่าฮะ อ่ะก็นะคะวันนี้เราลองของด้วยกันสองรุ่นด้วยกันนะคะ
ครับผมนอกจากเครื่องเชื่อมแล้วเรายังมี power tool นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจียร์
อ่าฮะ
สว่านสว่านกระแทก
ค่ะ ค่ะ
สว่านโรตารี่และก็แท่นตัดไฟเบอร์
ค่ะ อืม
และยังมี อุปกรณ์พวกใบตัด
ค่ะ
ใบเจีย
อ่าค่ะ
ครับผมหรือว่าลวดเชื่อมเราก็มี
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์
LONGWELL ครับผมเชื่อมอึดทนทาน
ลองเวล
บริการสุดยอดครับ
อ่านะคะยังไงต้องขอบคุณโปรเหน่งด้วยนะคะนั้นเดี๋ยวเราไปพบนะคะอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพนะคะที่จะมาลองของให้เราชมไปชมกันเลยค่ะกับเทวินค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับบูธเทวินที่เราจะมาลองของกันอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะและสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์เทวินเป็นสินค้าคุณภาพจากอิตาลีค่ะและวันนี้นะคะเราจะไปลองของกันรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองของจริงกันแล้วนะกับนะคะตู้เชื่อมเทวินแบรนด์สัญชาติอิตาลีกับรุ่นเทคโนมิกสองหนึ่งห้า Duo Synergic กันเดี๋ยวเราไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะลองของกันเลยค่ะ
ครับเบื้องต้นก็จะแนะนำฟังก์ชันต่างๆของเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ของแบรนด์เฮวินนะครับ
อ่ะวิธีการปรับค่ะเรามาดูกันนะคะ
กดแช่นะครับเลือกฟังก์ชัน อ่าจะขึ้นมาแล้วครับว่า Synergic หรือ
อ่า
Manual ครับ Synergic ก็คือปรับอัตโนมัตินะครับผมเราเลือกหมวดแล้วเครื่องจะปรับให้เลยว่า
อ่าฮะ
ควรปรับที่เท่าไหร่แอมป์เท่าไหร่โวลต์เท่าไหร่แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับความเร็วลวดเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าปรับมาที่โหมด manual ก็คือ manual ก็คือเราปรับเองทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะแก๊สความเร็วลวด แรงดันไฟกระแสเชื่อมนะครับ อันนี้แมนนวล
ค่ะ
และก็จะมีเชื่อมทูบนะครับ เชื่อมทูบได้ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่ะวันนี้จะสาธิตเรื่อง
ค่ะ อ่า
ในโหมดที่เชื่อม
ก็คือรุ่นนี้นะคะ อ่า สามารถเชื่อมได้กี่ระบบคะ
สามระบบนะครับพื้นฐานนะครับ
สามระบบนะคะ
เชื่อมไฟฟ้าเชื่อมทูบ
ค่ะ
เชื่อมมิก
ค่ะ
เชื่อมติ๊กนะครับผมอ่าวันนี้จะ
อ่าฮะ ลองเชื่อมกันแบบไหนคะวันนี้
มิกครับตัวนี้นะครับมิก
อ่า ค่ะ
นะครับ Synergic นะครับก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับมันเราจะมีฟังก์ชันให้เลือกก็คือ กดแช่นะครับ จะมีว่าสามารถเลือกโลหะต่างๆได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อลูมิเนียมนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นให้ใช้ลวดประเภทไหนฟักคอนะครับผมเราเลือกโหมดแก๊สได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแก๊สอาร์กอนแก๊ส
ค่ะ
ซี โอ ทู หรือว่าอาร์กอนบวก ซี โอ ทู อย่างนี้นะครับผมเลือกได้หมดเลย
ค่ะ
ส่วนไซส์ลวดก็เช่นกันนะครับ เราเลือกได้อ่าอลูมิเนียมก็ A A A L นี่นะครับอลูมิเนียม เอฟ อี นั่นคือเหล็กนะครับ ส่วน เอส เอส นี่ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ stainless steel
อ๋อค่ะ
วันนี้เราเราจะเชื่อมเหล็กนะครับจะเชื่อมเหล็กอ่าแล้วก็กด
วันนี้เราจะเชื่อมเหล็กกันนะคะ
enter เข้าไปกดเลือก
ค่ะ อ่า
ปึ๊บอ่าทีนี้มาจะดู จะขึ้นมาแล้วให้เลือกไซส์ไซส์ลวดนะครับ
ค่ะ
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หนึ่งมิลอ่า
อ่าแล้ววันนี้เราจะใช้ลวดกันอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดแปด ครับอ่า
ศูนย์จุดแปดค่ะ
พอเลือกแล้วนะครับ เรากด enter ครับ
ค่ะ
ทีนี้ให้เลือกแก๊ส
ค่ะ
เห็นไหมครับถ้าหมุนมาจะ
วันนี้ วันนี้คือเราเลือกใช้ที่
ซี โอ ทูอ่าตัวนี้จะเป็นอาร์กอนบวก
ซี โอทู นะคะ
ซี โอ ทู ยังไม่ใช่
ค่ะ
เราก็เลือกปึ๊บ
อ่าขึ้นซี
ซี โอ ทู อย่างเดียวนะครับกด enter
โอ ทู อย่างเดียวแล้วก็ กดเข้าไปเลยนะคะ
อ่าทีนี้มาดูความพิเศษของคำว่า Synergic นะครับ
อ่าฮะ มันเป็นยังไง
เห็นไหมครับ อันนี้คือความหนาของชิ้นงาน
ค่ะ
ครับ แล้วความเร็วลวดจะมาอัตโนมัติ
อ
อ่า มันมาเองเลย
๋อ
เห็นไหมครับ แล้วจะบอก
แค่เลือกความหนาของชิ้นงาน แล้วก็ระบบอื่นๆเขาก็จะปรับให้เราอัตโนมัติเลย
ใช่ ใช่ครับผม สังเกตนะครับ ตรงที่ตัว V กับตัว A ก็คือโวลต์กับแอมป์
โอ้ ใช้งานง่ายเลยค่ะ
เขาจะไม่ขึ้นให้เราปรับเลย เพราะว่าเขาจะปรับของเขาเองละ เราเลือกแค่ความหนาของชิ้นงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า เราแล้วก็จะมีภาพจำลองขึ้นมาว่า แนวเชื่อมจะนูนประมาณนี้นะ
อื
ครับเอ่อ
ม
ชิ้นงานจะหนาขึ้นแล้วนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ
โอ้โห อันนี้ถือว่า
อันนี้คือความพิเศษของคำว่า Synergic นะครับ
อืมค่ะ
คือปรับอัตโนมัติ อ่า ได้ถึง สี่มิลครับผม แนวเชื่อมก็ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้คือเราแบ่งกระแสได้
ค่ะ
บวกลบนะนะเราเราเราสามารถเลือกเลือกแนวนูนของแนวเชื่อมได้
อืม ค่ะ
นูนหรือว่าจะซึมลึกได้เห็นไหมครับ ภาพจำลอง
ก็คืออันนี้ง่ายต่อแบบว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จะเลือกแบบกระแสไฟยังไง
ใช่ใช่ครับครับ
ก็เขาก็แบบนี้เลยอัตโนมัติแบบนี้เลย
ครับสำหรับคนที่เออยังไม่รู้ว่าเหล็กขนาดนี้ต้องปรับ โวลต์เท่าไหร่แอมป์เท่าไหร่เงี้ย
อาค่ะ
ก็คือเราเขารู้ลูกค้าแบบคนที่ใช้งานรู้แล้วว่าสเปคเหล็กเหล็กน่ะเท่าไหร่
กี่มิล
อ่าเหล็กสามมิลเขาก็มาหมุนเอาเลยครับว่าปรับที่สามมิล
อา ค่ะ ค่ะ
แค่นี้จบครับ
อะฮะโอเค
อ่าฮะ
นะคะ
อ่า งั้นเราไปลองเชื่อมกันเลยครับ
ค่ะไปลองกันเลยค่ะ
ไปลองของกันได้เลย กันเลย
โอเคครับผมได้
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับช่วงลองของของเรานะคะ LONGWELL และเควินนะคะอ่าใครชอบแบบไหนนะคงมีอยู่ในใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และนะอย่าลืมเลือกเครื่องเชื่อมที่เหมาะกับตัวคุณ ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์เลย ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลย และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะโปรเน่งด้วยจาก LONGWELL แล้วก็นะขอบคุณแบรนด์จากเควินด้วยค่ะ ยังไงนะอย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกัน เพราะว่าในช่วงเด็ดของเราที่จะมีกิจกรรมแจกของในช่วงแจกเก่งของเรามีมูลค่าเกือบ สองหมื่น บาทเลยนะคะ กับการตอบคำถามอีก ห้า รางวัลเดี๋ยวนะคะ เราขอตัวลาไปก่อน แล้วไปพบกับช่วงแจกเก่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ